สวัสดีครับพี่นาย
ครับ
สวัสดีครับก่อน
ครับ
พี่นายวันนี้ได้อะไรมาลูก
ได้ไปเรียน
ได้อะไรมาเอ่ย
ได้ ขนมมา
ขนมไอติมเหรอ รูปทรงเหมือนไอติมใช่ไหมครับ
เหมื
เป็นแบบนี้
อนฮอนเลย
แต่ข้างในเป็นเหมือนฮอนเป็นเม็ดกลมๆใช่ไหมพี่นายได้มาจากไหนลูก
ไอ้มาทำไมซูเปอร์เจอทำกันมาแล้วอ่ะ
อ๋อ ไปซื้อเซเว่นกับคุณพ่อ เดี๋ยวคุณแม่ดูก่อนว่ามันคืออะไรเนี่ย
แหว
gummy ice อ๋อ มันเป็น gummy นะ ก็คือเยลลี่นั่นแหละทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะนะครับ พี่นายช่วยคุณแม่ดึงตรงนี้ ดึงได้ไหม
ดึง มันดึงพลาสติก
โอ้ย แต่ว่ามันแกะยากอะ่ะ
มันนี้
โอเคได้ละได้ละ
ช่วย
ได้แล้วครับ โอเค พอแกะมาแล้ว ด้านในให้กล้องดูก่อน ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เอามือออกก่อน พี่นายมือออกก่อน ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆไอติมอะค่ะ ใช่ไหม เหมือนกินไอติมเลย
ใช่
มัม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  <laughs> โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะเริ่มแกะให้นะ แกะตรงไหนเนี่ย
เหมือนคน
อุ้ยอันนี้มันแตกอะ
แต่
อุ้ย มันมีรอยแตกอะ เราเพิ่งซื้อมาแต่ว่ามันแตกแล้วอะ
ว่ามันแตก
มันแตกตั้งแต่ เราไม่เห็นไง มันอยู่ด้านใน ไม่เป็นไร
มันอยู่ด้านใน
โอเค ไม่เป็นไร มันมีรอยแตก
มันมีรอยแตกที่บ้านมีแตกด้วย
แตกยาวเลย แล้วคุณแม่จะเปิดฝาตรงนี้ โอเค
เว้
เปิดแล้ว แล้วพี่นายก็เทใส่ในถ้วยเหมือนเดิม ถ้วยนี้เราซื้อมาไว้เยอะมาก ว้าว เป็นแบบไหนเอ่ย เอากล้องให้กล้องดูพี่นายถือสิ เอาวางไว้ให้กล้องดู คุณแม่จะเอากล้องดูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านในก็จะเป็นเม็ดเม็ดมีหลายสี มีสีอะไรบ้างคะพี่นาย
มีสีชมมี
สีอะไรบ้างเอ่ย
ครับ
สีชมพูสีเขียวสีเขียว
ฮัลโหล
สีม่วง
สีชมพูสีเขียวสี
สีแดง
ครับ
เหลือง
<laughs> ชมพูเขียวส้มม่วง
เออวันเสาร์ผมไม่ได้ทำงานนะปิดคอมปิดอะไรหมด
โอเค
มันมีสีอะไรดี
มีอะไรด่วนหรือเปล่า
อ๋อเม็ดชมพูเนี่ย
โอเค
อ้าว
ไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันต่อนะคะ บ๊ายบาย
อ๋อย้ายมาอยู่ปากเกร็ด
บ๊ายบาย
ก่อน
โอเค
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย